เอาล่ะนะยังไงคะภารกิจของเรา The Star มากับจวงของเรานะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการสักทีนะคะ
แข่งกูพลาด
ซึ่งที่แรกที่เราจะพาทุกคนมามากับดวงวันนี้เนี่ยก็คือเครื่องเล่นซึ่งเป็นเครื่องเล่นชนิดใหม่ล่าสุด ใหม่ล่ามาแรง ไอ เอส โอ เก้าพันสอง จริงๆนะคะกับ
คือว่ามันชื่ออะไรเหรอคะ
ขอบคุณค่ะน้องจี นั่นก็คือทนได้โจนั่นเองนะคะซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็นเครื่องเล่นใหม่มาใหม่แบบแกะกล่องเลยจริงๆนะจะสนุกจะเสียวจะสุขขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราให้ทั้งสามทีมสามคู่ชีวิตตรงนี้ขึ้นไปลองพร้อมๆกันเลยดีกว่าพร้อมไหม
พร้อมครับ
อ้อนอ้อนพร้อมจริงเหรอ
ฮะ
อ้อนพร้อมจริงเหรอถามจริง
พร้อมจริงส่งใจไปให้
อ้อนพร้อม พร้อม
นะฮะ
อ่ะโอเคแต่ก่อนจะบอกว่าแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันเราไม่ให้เริ่มแบบธรรมดาแน่นอนตั้มเป็นไรตั้มหน้าเสียนะ
ครับ
ใจมันแป้วเหรอ
ใจ ใจมันสั่นมาก
เอาทำใจไหม
พี่ลองจับหัวใจดู
โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวแฟนคลับมาตบพี่
พี่ลองจับหัวใจผมดู จับตรงนี้ที่หัวใจ
จีหัวใจ ทำไมคะมันมัน
เต้นแรงมาก
จริงปะโอเคเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปขึ้นทอร์นาโดจริงๆเราจะให้แต่ละทีมส่งตัวแทนของแต่ละทีมออกมาแล้ว แล้วมาทำอะไรเดี๋ยวเรายังไม่บอกส่งมาใครแมนแมนส่งขึ้นมาข้างหน้าเลย เออเราบอกแล้วว่าได้เล่นได้เล่นทุกคนแน่ๆแต่ตอนนี้ที่เราจะให้ทำอ่ะคือ ปั่นจิ้งหรีดคนละห้าทีค่ะ
ปั่นจิ้งหรีดคนละห้าที
คนที่ก้าวขึ้นมาปั่นไปเลยเอาละค่ะวันนี้ได้เห็นอ้นเขาเรียกว่าโคตรแมนอะเราขอคารวะในความแมนของอ้นจริงๆสุดยอดนายนะนาย
ไม่ใช่ปัญหา ที่ทำมาทั้งหมดคืออะไรวะ
อ่ะอ้นปั่นจิ้งหรีดห้าทีพร้อมแล้วปฏิบัติอ่ะ
ปั่นยังไงอ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแขนไว้ตรงเนี้ย
เอ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ
จากคนเนี้ยฟินเลย บองตรงรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจ
ครบแล้วเอ้ย
โอเคป่ะอ้น
โอ้
เอาฉุดอ้นขึ้นมาหน่อยค่ะใครเป็นคู่อ้นฉุดอ้นขึ้นมาหน่อยเร็ว
เดี๋ยว
เอาบีบนวดบีบนวดหน่อยบีบนวดอ่ะดีดีระหว่างเขาบีบนวดไปดีปั่นบ้างดีปั่นบ้างหนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
ล่องลอยไปไหนไม่ได้รักของเธอมันเชือกมามัด
อ่ะ
ดูพี่นี่
ตั้มค่ะ
เธอบังคับให้ฉัน
อย่า
นิ่งสนิท
จิ้ม
จากคนเนี้ยฟินเลย บองตรงรักจุงเบ
อ่ะ
อยากอวดทุก
พยายามต้านแรงโน้มถ่วงโลกอยู่ตอนนี้
อย่าถอย
เอาน้องนายมารับพี่พี่ตั้มหน่อยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปให้น้องๆเขาได้เล่นตามอัธยาศัยกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันกับเกม
พี่มีปัญหา ใครบอกไม่สูงวะ
ตามากับ
เฮ้ยไม่เล่นเลย
ไปเลยไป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 เดินไปเดินไปเดินไป ไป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  อ่ามาถามความรู้สึกกันหน่อยถามความรู้สึกกันหน่อยก่อนที่เราจะได้ไปขึ้นกัน เห็นเขาเล่นกันเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
บอกเลยว่าเสียวเลยว่าวิวมาก
ผมเคยเล่นแล้วครับ จริง
เอาอีกป่ะ
ครั้งเดียวในชีวิตเคยลองมาแล้ว
อ่ะเป็นไงสาวๆหนุ่มๆเป็นไงคะ
น้ำมดแทนอะ ไม่ไหว
พร้อมแค่ไหนเต็มสิบเท่าไหร่
เอ้ย
พร้อมมากพร้อมมากนะครับ อยู่อยู่อยู่กับน้องไปแล้วความพร้อมตอนนี้เริ่มไม่มีแล้ว
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลุยกันเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะดูแต่หน้าแต่ละคน อุ้ยตั้มตั้มไหวไหมเนี่ยตั้มตั้มโอเคนะจ๊ะ ตั้มดูเหนื่อยสุดเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเมื่อกี้ขึ้นไปสุดสูงสุดสุดสามารถเป็นยังไงบ้าง
แป๊บนึงครับ ขอไม่พูดก่อนจะอ้วก
ขึ้นไส้ใช่ไหมอ้นพี่ก็ดูอ้นหน้าตาไม่ค่อยดีเลยอ้นเป็นไงบ้างดูซีดเซียวหน้าดำหน้าเทากันไปเลยจริงๆใช่ไหม
มันสูงมากเลยพี่ มัน
ใช่
แต่งเรื่องไม่ได้แล้ว
มันนอนไม่ได้แล้วพอแล้วถามคนที่เขาขึ้นจริง ๆ ดีกว่าจ๋าเป็นยังไง
ชิวอ่ะ
โอ้ย
แหมหน้าแบบ
อ่ะอ้นอ้นเดี๋ยวพาจ๋าขึ้นอีกรอบละกัน
อีกรอบไหมฮะ
น้องดีพี่ว่าน้องดีชิลสุดแล้วไม่ได้อมอ้วกใช่ไหม
อมอยู่เนี่ย
ข้างล่างเขาพากว่าอมอ้วกด้วยอ่ะ
เออเมื่อกี้บอกว่าดีอมอ้วกดีอมอ้วกจริงหรือเปล่าบอกพี่เมื่อกี้กลืนเข้าไปพี่เห็น
ไม่ได้อมไม่ได้อ้วกค่ะ
พี่บอกว่าน้องน้องดีไม่ได้กลัวอ้วก แต่น้องดีกลัวดำไปกว่านี้
เออ
งานนี้น้องดีไม่กลัวอะไรเลยกลัวดำอ่ะบอส
ชิลมากพูดเลย
ดูหน้า
ดูจากหน้าตาแล้วชิลมากนะฮะ
สังเกตหน้า
ดูตานี่โกหกใครไม่ได้เลยเนี่ย
ผมจะบอกเลยว่า
ว่า
คนที่อยากฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องฉีด
ทำไมคะ
ขึ้นนี่ก็ซีดเหมือนกัน
ใช่ไหมแบบตึงเลย ตามกระแสโลก
เฮ้ยพูดผิดกูต้ากูต้ากูต้า
กูต้าซีดไปเลย
นี่ ถามน้องเนยดีกว่า
คือนางมาเงียบที่สุดแต่นางแรงในใจที่สุด
ไม่ใช่อะไรช็อกไปแล้วตอนนี้อะ
เป็นไงคะน้องเนย สบาย สบายมาก
แต่นางเงียบมาก
ไหวต่อ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนไหวเรามาเปิดป้ายภารกิจเลยดีกว่า ขอเชิญพิธีกรรับเชิญค่ะใครก็ได้
ใครทีมไหนไม่ขึ้น ได้คะแนนหนึ่งดาว
เอ้
เออ
ยมา
ตั้มตลอดรู้ทันตลอด
เฮ้ยเราเปิดผมขอเปิดเองได้ไหมอะ
เออ
อ่าได้ได้เปิดให้เราหน่อย
ยัง
ค่ะ เอาละค่ะ และภารกิจ POP Greet Project สามของเราสำหรับทอร์นาโดตอนนี้ ได
หนึ่งสอ้งสามเอ้ย
แก่
นี่ครับผม
ผิดด้านเอ้ย
เอ้ยทำไมคะ
ทีมไหนปั่นจิ้งหรีดตามเข็มนาฬิการับไป
หนึ่งดวงเอ จำได้ปะ
ผม
ผมตามเข็มผมตามเข็ม
หมุนขวาหมุนขวาหมุนขวา
ชัวร์ป่ะชัวร์ป่ะชัวร์ป่ะ อ่ะดีชัวร์อ้นชัวร์ป่ะ
ผมตาม
ชัวร์ครับ
อ่ะมา
ชัวร์
อ่ะถ้าชัวร์งั้นก็แจกไปเลยสามเกม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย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 
แบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งแบ่งแบ่ง
อ่ะโอเคตอนนี้เขาแบ่งดาวกันไปแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับรถ
เออ
รถบัมค่ะ
ไปขับรถกันดีกว่าเนอะ
ไปไปขับรถบัมกันไปเลย
วู้ไปเลย
เอาละค่ะเราก็ยังอยู่กับ POP Greet นะคะ Project สามกับ The Star เก้านั่นเองเมื่อกี้เนี่ยเราไปเล่นทอร์นาโดกันมาแล้วเราขย้อนเราอมอ้วกเราทำมาสารพัดทั้งอย่างแล้วตอนนี้เราจะมากระชากไส้ทำให้กระดูกคอเคลื่อนกันกับรถบัมนั่นเอง คราวนี้คิดว่าคงจะไม่มีใครสละสิทธิ์นะเล่นกันทุกคนหรือเปล่าเอ่ย
ทุกคนครับ
ได้ปะ
ถามถามถาม
นะโอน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 ว่าไงจ๊ะ
เล่นครับเล่น เล่นครับเล่นเล่น
โอเคโอนเล่นเพราะฉะนั้นเล่นกันทุกคนงั้นเดี๋ยวเข้าไปลุยดีกว่ากติกาเหมือนเดิมไปไปเล่นกันให้สนุกสนานแล้วเดี๋ยวมาว่ากันค่ะ
Call my number, twenty-six and three quarters. Turn on the lights now.
โอ๊ยจะบอกว่าแบบหลังแทบจะแอนจริงๆอะปวดหลังมากอ๋อ อ๋อ อ๋อโอ๊ยพายเยอะมากจริงๆอะจบกันไปแล้วกับเออเขาเรียกว่าภารกิจรถบัมของเราเป็นยังไงกันบ้างถามทีมตั้มก่อนดีกว่า
ครับถามผมใช่ไหม
เออ
บอกเลยว่าตับไตไส้พุงรวมกันเป็นที่เดียวแล้ว
ใช่ไหมรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน
กระแทกอึกอักอึกอักอึกอัก
เออ โดนเข้าไปกี่ดอก
วันนี้ก็รู้สึกว่าจะประมาณ ไม่รู้อะไอ้ดอกหน้าพอรู้ว่าใครไอ้ดอกข้างหลังเนี่ยไม่รู้ใครชน
น้องเท่มาก
น้องเอ้ยอ่ะน้องเอ้ย
มันมากแบบหลังแทบจะหัก
จริงเหรอใช่ไหมอยากโดนกระแทกอีกนะคะกระแทกแรงๆอะไม่เอาเอาไม่เอาแล้วอ่ะน้องบอสกับดีดีเป็นไงคะ
สนุกมากค่ะ
มากนี่ตัวเจ้าตัวยังไม่รู้ว่าโดนแกล้ง
ใช่ปะใครโดนแกล้งอะไร
สอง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 คนนี้
วันนี้
ก็อย่างเงี้ยแหละเขาก็หมั่นไส้ไงเราได้เล่นเยอะกว่า
อ่ะโอเคถามทีมนี้บ้างดีกว่าอ้นกับจ๋าเป็นไงบ้างคะ
ครับ นี่ก็สนุกครับปวดหลังมากๆฮะตอนนี้
จ๋าโดนชนตลอดเลยอ่ะ เอาใครชวนมากนี่ น้องดีตัวแสบเลยตัวแสบเลยอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูภารกิจเขาเรียกว่าเดอะสตาร์มากับดวงดีกว่า ว่าภารกิจของเราคืออะไรคะ
อะไรเอ่ย
เอาละเอาละอันนี้ไม่ใช่เวทีมวยปล้ำนะคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคโอเคอ่ะใครก็ได้ช่วยเราเถอะหน่อย
อะไรนะเออ
ไปน้องดีเอาปากคาบเอาปากกัดเอาปากกัด
เตียงเตียง แล้วใครจะเป็นพี่เขาอะ เธอไว้เธอไว้ และสำหรับ ภารกิจ The Star มา กับดวงของเรา ของรถบัมป์คือ ทีมไหนที่ขับรถบัมป์ชนพิธีกรเกินห้าครั้งรับไปเลยสองดาว เฮ้ย อ่านอ่านอีกรอบอ่านอีกรอบ
อ่ะแล้วใครได้อ่ะ
ชนแล้วชนทุกคนอ่ะ
ใครชนเราบ้างใครชนเราบ้างยกมือ ชนกันหมดชนไม่ได้ชนเหรอ ไม่ได้ชนแต่เผอิญว่าทีมงานเรานะคะได้ติดเซ็นเซอร์ไว้ที่รถบัมป์ นับแล้วมีคนชนเรามีทีมหนึ่งชนเราสามครั้ง ทีมหนึ่งชนเราสี่ครั้งและอีกทีมหนึ่งชนเราห้าครั้ง
โอ้ย
นั่งเดี๋ยวเราจะแจกดาวจากด้านหลัง
ใครอ่ะ
พี่อ้นชนปะ
ชนชน ชนแล้วออกเลย
และสุดท้าย ทีมที่ได้ดาวไปถึงสองดวงก็คือ หันไปหันไปหันไป ได้แก่ ได้แก่ ทีมตั้มค่ะ
เฮ้ย
ทีมตั้มนะจะบอกว่าชนเราไปถึงห้าครั้งด้วยกันนะคะเซ็นเซอร์ของเราจับมาได้นะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย หายเหนื่อยหรือยัง
ยัง
แน่ใจ
ยังไม่หายเลย
เอออ้นบอกว่าอ้นยังไม่หายทีมอื่นหายเหนื่อยยัง
ถ่ายแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ละกันนะคะเดี๋ยว POP Greet Project สามช่วงหน้าเราจะพาไป Sky Coaster ไปเล่นรถไฟเหาะกันไปพักกันแป๊บนึงค่ะ